เอาอะไรคะ พี่พี่วินโดว์สวัสดีก่อนสิลูก สวัสดีกันค่ะ สวัสดีกันค่ะ หนูจะเอาอะไรอ่ะลูก ขนมหนูกินแล้วนะ ไม่เอาแล้วลูก มานี่ ไม่เอาแล้วค่ะ หนูกินขนมแล้วนะ หนูกินสองชิ้นแล้วลูก พอแล้ว พอแล้วนะคะ คนสวย ไม่บ่นติลูก หนูจะบ่นทำไม หนูกินแล้ว หนูก็พอ กินสองชิ้นแล้ว ตอนเย็นก็กินอีกนะคะ หรือเปล่า อืม อืม จะกินขนมอย่างเดียวเลยไม่ได้ กินสองชิ้นแล้วพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ อืม นะคะ นั่งลงสิคะ นั่งลงทำหน้าสวยๆสิคะ หนูสวยไหมคะ หนูสวยไหมคะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋